ใครนะคะที่กำลังมองหา Chevrolet Colorado ตอนเดียวเอาไปบรรทุกเท่ๆ ทรงหล่อๆนะคะ มาจับมาจองมาหาเนเน่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้นะคะเนเน่พามาชมรถเข้าใหม่สวยๆเลยค่ะ Chevrolet Colorado นะคะ ตาหวานตอนเดียวพร้อมบรรทุกนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะเนเน่ให้ดูล้อหน้าก่อนเลย ล้อหน้านะคะแม็กแต่งมาให้เลยจ้า เป็นสีดำนะคะคันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้ชอบแม็กอยากได้แบบล้อเดิม บอกได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ พร้อมกับยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะ คันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวเนเน่ต้องล้างทำความสะอาดเขาก่อนสักนิดนึงนะคะ สีเป็นสีบรอนเทานะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะ อันนี้นะคะ ด้านในเขาจะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะทุกคนจ๋า คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเบาะให้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นเบาะเดิมจากเจ้าของมานะคะ เดี๋ยวที่ร้านนะ จะเปลี่ยนเบาะให้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เปิดให้ดูฝาน้ำมงน้ำมันเปิดทุกอย่างโชว์ทุกอย่างเลยจ้า นี่ ด้านหลังนะคะ ได้เป็นเพลาลอยด้วยใครที่หารถเชฟราคาเบาๆนะคะ แล้วพร้อมบรรทุกบรรทุกหนักได้ ต้องมาทางนี้เลยส่วนยางด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ยางใหม่เส้นใหม่ให้นะคะ คัสซีสวยๆนะจ๊ะ ใครที่สนใจรีบมาจับมาจองเลย คันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะคะ รถปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้า นะจ๊ะ คันนี้นะคะมันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเขาเคลือบอะไรมานะ เคปล่าอะไรพวกเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกให้นะคะ ล้างทำความสะอาดเอาออกให้ทำให้อย่างสวยๆเลยลูกค้าจ๋า นี่นะคะ อันนี้ให้ดูก่อนว่าเขาเข้ามาแบบนี้คันนี้ ดามกระบะบ่นี่ นี่ ให้เห็นเลย <laughs> ดามกระบะแบบนี้เลยทุกคน เออ ใครที่อยากได้นะคะ รีบมาจับมาจองรีบทักรีบโทรหาเนเน่เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ถ้าลูกค้าจองก่อนสิ้นเดือนนี้ เนเน่มีโปรโมชั่นช่วยเติมน้ำมันกันถึง หก เดือนนะคะ รถทำมาหากินต้องช่วยกันเติมน้ำมันอยู่แล้วถูกไหมเออ ช่วงนี้น้ำมันมันแพง เอาใจลูกค้ากันสักนิดนึงนะจ๊ะ มาใครที่ชอบคันนี้นะคะ Chevrolet Colorado อ้โหอ้โหอ้โหมันโก้จริงๆนะคะ ต้องรีบมาจับมาจองเลย ช่องทางการติดต่อเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสอง รถสวยๆแบบนี้นะคะ ให้นึกถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย เพลาลอยราคาเบาๆ ราคาสบายๆ แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ อยากได้ต้องรีบจองนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ